ขาวสวยใสมั่นใจ พาสเบอร์รี่ คอฟฟี่เมต ความสุขที่ยากจะห้ามใจ
กลับมาติดตามบันเทิงร้อยแปดค่ะ
อ่า Nestle CoffeeMate ความสุขที่ยากจะห้ามใจ
แล้วก็ขอบคุณ Pasberry เอยา Wonder White Open Rose ค่ะ ครีมปรับสีผิวกระจ่างใส ลดปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำท้าพิสูจน์ใน สอง สัปดาห์ ช่วงนี้ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ไปซื้อได้ที่ร้านขายเครื่องสำอาง
อืม
หรือว่า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ถึงห้า
อ่า
อ่าและสำหรับใครที่ใจจดใจจ่อรอรับแก้วลุ้นอยู่นะว่า
อ่า
เอ๊ะ เราเรื่องของเราที่ส่งไปจะได้แก้ว Happy Mug ไหมนะนะคะ
ใช่
ก็ตอนนี้คณะกรรมการกำลังดำเนินการคัดเลือกนะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่ากะจะประกาศรายชื่อทั้งหมดก็คือ ห้าสิบ ท่านที่ได้รับการคัดเลือกว่าเป็นเรื่องราวที่ประทับใจนะคะ
อืม
ผ่านทาง Facebook ของ CoffeeMate Thailand จะประกาศผลรางวัลในวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่จะได้ทราบกัน แล้วก็รอติดตามได้เข้าไปดูได้นะคะส่วน
อืม
เอ็ม วี คือเรื่องที่โดนใจสุดๆ หนึ่งเรื่องจะถูกนำมาทำเป็น เอ็มวีถ่ายทอดออกมาเป็นเอาเรื่องของคุณนะมาถ่ายทอดออกมาเป็นเพลง
เอ็มวี อืม
โดยพี่ปูอัญชลีจงคดีกิจเป็นคนร้อง ติดตามชม เอ็ม วี อันนี้ได้ว่าจะน่ารักสวยงามซาบซึ้งขนาดไหนวันที่
จะ อืม
สิบแปด มิถุนายนนี้ได้ชม เอ็ม วี นี้แน่นอนนะคะแล้วก็คาดว่าทางรายการเราน่าจะได้นำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วย
อืม ได้นำมาเปิดดูอืมนี่ใครที่รอน้องฟิล์มนะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวเราให้ดูเบื้องหลังเบื้องหลังเพลง
ใช่